อ่าตัวนี้นะครับเราจะพามาชมกล่อง control ที่เราทางร้านประกอบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มทั้งปั๊มหอยโข่งทั้งปั๊ม submerse บาดาลนะครับตัวนี้ก็ในระบบก็คือใช้แผงชุดเดียวกันแล้วเราก็ใช้คัทเอาท์หลังเต่าในการสลับการใช้งาน สวัสดีครับวันนี้ร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เราก็พามาออกนอกสถานที่เป็นงานติดตั้งของทางร้านนะครับวันนี้เราจะมาติดตั้งเป็นปั๊มหอยโข่งแล้วก็ปั๊ม submerse ดูดจากบ่อบาดาลนะครับโดยใช้แผงชุดเดียวกันนี้ทั้งหมดสี่แผงนี้นะครับประกอบตู้ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่คัทเอาท์หลังเต่าในการสลับการใช้งานนะครับเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าๆเดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานของทีมงานของเราแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆภายในชุดนี้มีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวยังไงมารับชมได้เลยครับของทางชุดนี้นะครับลูกค้าก็จะสั่งเป็นชุดแผง mono half cell สี่ร้อยสิบห้า วัตต์รุ่นกระจกเงาลดการยึดเกาะของฝุ่นนะครับทางร้านเราก็จะประกอบด้วยโครงสร้างแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก็เราก็จะใช้เป็นตัวล็อกแผงแบบนี้นะครับการติดตั้งของทางร้านนะครับเราจะใช้ตัวล็อกแผงแบบนี้นะครับเป็นตัวล็อกขอบล็อกกลางนะครับโดยที่เราไม่ต้องเจาะแผงนะครับเราก็จะใช้ตัวล็อกแบบนี้เป็น End clamp mid clamp แบบนี้เลยครับเป็นแผงรุ่นใหม่ mono half cell ครับขั้นตอนการทำงานของเราก็จะมีอุปกรณ์การยึดแผงแบบนี้แล้วก็เก็บท่อร้อยสายไฟให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับงานติดตั้งของเรานะครับ สำหรับชุดติดตั้งของทางร้านนะครับเราก็จะเก็บสาย ของสายไฟให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับเราก็จะเก็บตามโครงของโครงยึดแผงของเราให้เรียบร้อยเลยครับลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวมดหนูหรือว่าจิ้งจกในการเข้าตู้นะครับเราก็จะปิดเก็บงานให้เรียบร้อยเลยครับตู้นี้ก็คือลูกค้าสั่งใส่โครงเหล็กกันขโมยให้ด้วยนะครับตัวนี้ครับก็สามารถล็อกแม่กุญแจได้เลยครับ มาชมบรรยากาศภายในตู้นี้นะครับเป็นยังไงครับตู้ของเราจะประกอบแบบนี้ครับ โดยที่มีคัทเอาท์หลังเต่าในการสลับการทำงานนะครับระหว่างปั๊ม submerse กับปั๊มหอยโข่งนะครับเราจะติดสติกเกอร์ไปให้แบบนี้ลูกค้าสั่งก็คือเป็นแผงชุดเดียวกันโดยการที่เราโยกคัทเอาท์ขึ้นไปครับแล้วก็เปิดเบรกเกอร์ ปั๊มหอยโข่งตัวนี้ก็จะทำงานแล้วครับ ครับไฟก็จะ run เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะส่วนถัดไปเราอยากเปิดเป็น submerse นะครับแล้วก็โยกคัทเอาท์ลงมาตรงกลางแบบนี้นะครับมาฝั่งคำเขียนว่า submerse ก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นตัวปั๊มก็จะทำงานครับไฟแสดงสถานะการทำงานแบบนี้ครับ อันนี้กำลังเดินท่อร้อยสายไฟนะครับเก็บสายรายละเอียดเก็บงานเตรียมส่งงานนะครับของทางร้านครับ พาชมบรรยากาศครับ ตู้ของเราก็จะประกอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้ครับ พึ่งเหมือนกัน อืม ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปั๊มหอยโข่งของเรานะครับ ที่เรามาติดตั้ง ตัวนี้จะเป็นขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับ เป็น สองแรง สองนิ้วนะครับ เราต่อท่อดูดท่อส่งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับ เป็นหัวกะโหลกทองเหลืองนะครับ แล้วก็มีหัวกะโหลกในการเอาไว้กรอกน้ำตรงนี้นะครับ เป็นคอปั๊มแบบนี้ แล้วก็ตัวปั๊มพร้อมแท่นวางแบบนี้เลยครับ ทางร้านก็จะทำให้แบบนี้เป็นชุดติดตั้งเรียบร้อย ส่วนถัดมานี่ก็จะเป็นบ่อบาดาลนะครับ ที่ลูกค้าได้เจาะไว้ครับ ทางร้านก็จะมาลงปั๊มต่อสายไฟต่อเชือกให้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับ เก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบปั๊มกันอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับท้ายคลิปครับ อ่านี้เราก็กำลังทดสอบปั๊มหอยโข่งนะครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ ช่วงนี้เวลาก็จะเป็นห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำแดดก็จะไม่มีแล้วครับ อันนี้เราก็ทดสอบให้ลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าจะต่อขึ้นแท้งนะครับ ตรงนี้ครับ ต่อปั๊มหอยโข่งตัวนี้ขึ้นแทงน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ขอบคุณครับ นี้นะครับ ส่วนตัวนี้ที่เรากำลังเปิดอยู่ก็คือเป็นปั๊ม submerse ปั๊มบาดาลของเราที่เราลงในบ่อบาดาลนะครับ เราก็กดเช็คดูครับ กดคำว่าสวิตช์นี่ก็จะเป็น บอกรอบ ตัวนี้ ช่วงเย็นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ารอบนะครับ อาร์ พี เอ็ม รอบนะครับ กดอีกก็จะเป็นแอมป์ ตัวนี้แอมป์ช่วงเย็นแล้วเข้ามาอยู่ หนึ่งจุดเก้า แอมป์นะครับ กดคำว่าสวิตช์อีกก็จะมาเป็นวัตต์ สามร้อยยี่สิบสาม วัตต์ครับ กดอีกนี้ก็จะเป็นโวลต์ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด โวลต์นะครับ โวลต์ก็เข้ามาสูงอยู่ครับ แล้วก็รอบจะเป็นตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม รอบนะครับ อาร์ พี เอ็ม ครับ ตัวนี้ครับ เอ็ม พี พี ที กระพริบอยู่นี่ก็คือแผงกำลังเข้ามาทำงานอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มีปุ่ม power ครับ ถ้าเราต่อแท้งต่อลูกลอยก็จะขึ้นตรงนี้ครับ เป็นแท้งนะครับ ครับ เบลนี่ก็จะเป็นอาการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าถ้ามีอาการต่างๆขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับ ภายในตู้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
สองสาม
สำหรับตัวนี้นะครับ พามาชมเป็นกล่อง control ที่ทางร้านประกอบนะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยกล่อง control ของปั๊มน้ำหอยโข่ง แล้วก็ปั๊มน้ำ submerse นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Handuro นะครับ ที่ทางนั้นเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอยู่นะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้แผงชุดเดียวกัน แล้วก็ใช้คัทเอาท์หลังเต่าในการสลับการใช้งานแบบนี้ สลับสับขึ้นสับลงได้เลยนะครับ สับขึ้นก็จะไปปั๊มหอยโข่ง สับลงก็จะมาเป็นปั๊ม submerse ปั๊มบาดาลนะครับอ่าโดยที่เราก็จะประกอบตู้ให้เรียบร้อยเก็บรางเก็บสายไฟอย่างนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงเข้ามาชมภายในตู้ครับได้ สำหรับชุดติดตั้งชุดนี้นะครับ ทางร้านก็จะเป็นใส่ตู้เหล็กแบบนี้ประกอบกล่อง control เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ตัวตู้เหล็กตัวนี้ก็สามารถล็อกกุญแจได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าก็จะสั่งทำเพิ่มก็คือเป็นกรงกันขโมย สามารถใส่เปิดปิดอย่างนี้ได้ แล้วเราก็ใส่เป็นแม่กุญแจได้เลยนะครับ ป้องกันการถูกลักขโมยได้นะครับ บางทีเราไว้ที่นาอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถล็อกแม่กุญแจตรงนี้ได้เลย อันนี้เป็นชุดติดตั้งลูกค้าก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ว่าจะเอากรงกันขโมยหรือว่าเป็นแบบตู้ปกติอย่างนี้ได้เลยนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามร้านพรชัยโซล่าเซลล์อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ